ก็สวัสดีครับพบกับผมแล้วนะมาตั้ม Mugen ครับวันนี้เรามีอะไรมานำเสนอกันนี่เลย Overspeed ครับรุ่น Custom Shop ครับรุ่นสูงสุดของ Overspeed นะ อ่าเทปก่อนเราเคยรีวิวแล้วนะกับอ่าจะเป็นทรง จี เอ วันนี้เรามาพบกับทรง G ครับ Cutaway ครับตรงนี้ครับ แหมงานแน่นๆเลยครับทีเด็ดเลยที่นี่จะเป็นสเปค ไม้หน้าแท้ครับผม Top Solid ครับดูลายไม้ครับ โอ้โหลายไม้นี่เกรนละเอียดเลยนะครับสวยงามครับผม มี silk cross ขึ้นก็ silk cross ก็คือคล้ายๆกับเส้นลายไหมนะมันจะขึ้นเฉพาะกีตาร์ดีๆครับไม้คัดเกรดจะขึ้นที่เห็นชัดว่ามันขึ้น silk cross ขึ้นมานะสวยงามมากครับตัวนี้ ส่วน back กับ side นี่ครับด้านหลัง ว้าวเลย Rosewood ครับ Rosewood ที่จะให้เสียงในด้านของความที่เป็นเบสที่หนักแน่นกว่ามะฮอกกานีนะครับผมนี่ก็ให้สเปคกันมาเลยกับตัวนี้นะครับผม ส่วนด้านคอนี่เป็นมะฮอกกานีครับ โอ้โหคอขึ้น flame ลายสวยมาก ลูกบิดเป็นแบบนี้ครับผม แบบโกโตะรุ่นสูงๆเลยครับโอ้โหสวยงามมากครับผม ส่วน headplate ปะด้วย นี่เลย ไม้ Rosewood ครับผม ตีตา Overspeed มาให้ครับผม nut กับ saddle นี่รู้สึกว่าจะเป็นวัสดุคล้ายๆกับทัชคิวนะครับผมคือมันแข็งกว่าพลาสติกอะแล้วก็ส่วนที่หล่อๆของรุ่นนี้เลยอ่าล็อตใหม่จะเข้ามาครับดูป้ายครับ ป้ายเป็นป้ายแบบ ไม้แท้ครับแปะเข้าไปครับดูพรีเมียมมากครับผมวันนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับผม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปฟังเสียงกัน ไปครับผม โอ้เสียง มาหายี่ห้อนี้ครับ Overspeed ไม่เคยทำให้ท่านผิดหวังอยู่แล้วครับ อ่ารุ่นขายดีก็พวกสามสิบแปดนิ้วนะ ขายดีมากๆครับกับยี่ห้อ Overspeed เนี่ยรุ่นนี้ก็เป็นรุ่น top สุดของเขา Custom Shop ครับ ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากครับว่าเสียงจะดีแค่ไหน ว่าท่านที่เคยซื้อ Overspeed ตัวราคาล่างๆไปแล้วครับ มาลองตัวนี้ดูครับ ไปให้สุดทางครับกับ Top Solid ครับผม ตัวนี้ครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทกับทรง Dreadnought ครับผม อ่า ก่อนส่งเหมือนเดิมครับผม ร้านตั้งระยะ สายครับปลาสิบสอง กับฝน saddle นะครับผม ฝนนัด ตั้งสาย คือไปถึงก็เล่นได้เลยนะครับ ของถึงเล่นได้เลย แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจก็ inbox เข้ามาได้ครับ อ่าท่านที่ชมผ่านช่อง YouTube ก็ Subscribe ให้นิดนึงนะครับผม Facebook ก็กด like and share เข้าไปนะครับผม ขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ